ภาคใต้ไปไกลไกลกว่าแล้วผม
จริงครับ
ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่เขาได้โอกาสดีเขาเรียกว่าธรรมชาติเอื้อให้เขามากกว่าบางนี้ก็เป็นควายที่น่าจะตัวโตที่สุดตัวหนึ่งในบรรดาลูกของรุ่งเพชรนะครับที่ออกจากบ้านคอกน้ำพริกเลยอยู่กับกำนันผู้ใหญ่แคทผู้ใหญ่แคท
ครับ
นะครับ ก็ควายเหล่านี้เนี่ยต้องดูที่อายุสามถึงสี่ปี
ใช่ครับ
นะครับสามถึงสี่ปีควายโตๆเนี่ยพี่น้องท่านสังเกตดูได้นะตอนอายุหนึ่งถึงสองไม่มีอะไรครับมีแต่กระดูกมีแต่หนังท้ายโด่งๆข้างหน้าเตี้ยๆดูหลังแอนๆแต่พออายุเต็มที่ระวังครับพวกนี้
ใช่
หลายคนเข้าใจผิดนะครับ
ครับอ่าสูญเสียน้อยไงก็คือเขาคลอดง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องไปดึงออกใช่ไหมไม่จำเป็นต้องไปช่วยดึงไม่จำเป็นต้องไป cesarean section ไม่จำเป็นต้องผ่าคลอดใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราไปดึงช่วยออกเนี้ยมันก็เกิดการโอกาสเกิดการสูญเสียก็เยอะนะอาจารย์ดึงแรงดึงพลาดก็เกิดมดลูกทะลักมาได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
นะครับหรือถ้าการผ่าคลอดเงี้ยถ้าเกิดการผ่าคลอดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ success คือประสบความสำเร็จเสมอไปใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะพัฒนาให้ลูกที่ออกมาไม่ต้องโตเท่าไหร่แต่มาโตข้างนอกนะครับ
ใช่ แล้ว อันที่เขาอยากได้คือน้ำหนักหย่านมครับอาจารย์
มันต้อง
สูงครับ
ต้องสูงต้องใหญ่
น้ำหนักหย่านมต้องสูงน้ำหนักตอนปีหนึ่งต้องสูงหนึ่งปีอ่ะหนึ่งเยียน่ะน้ำหนักสูงสองปีต้องสูงครับ
ครับ
เราคือเราไม่ได้ไปโฟกัสที่หลักพันธุกรรมเราไม่ได้โฟกัสที่อัตราแรกคลอดครับแต่ว่าชาวบ้านจะชอบนะอาจารย์
ครับ
เวลาผมไปผสมเทียมให้เนี่ยกับทีมงานผมไปชาวบ้านจะชอบมากจะชอบว่า ใส่พ่อที่เกิดมาแล้วคลอดใจถ่ายรูปโชว์เลยอย่างเงี้ยครับโอ้ใหญ่มากเนี่ยครับแต่ว่าอัตราการสูญเสียมันเยอะอย่างที่บอกครับ
อันนี้อาจจะต้องนะครับแก้ไขที่พันธุกรรมกับอาหารด้วยนะ
ใช่ครับ
นะครับหลายคนเนี่ยพอควายตั้งท้องแล้วจัดเต็มที่เลย นะโดยเฉพาะอาหารข้นเนี่ยต้องบอกว่าบางทีเนี่ยอาหารข้นเยอะมันก็จะมีสารที่เกินความต้องการของร่างกายควายที่เอาไปใช้มันก็จะกลายเป็นอะไรว่าสารพิษได้นะฮะเช่นบัตรยูเรียไนโตรเจนอย่างเงี้ยนะครับ
รุ่น
หรือ
ประชาชนก่อนนะอาจารย์รุ่นต่อไปครับสิบห้าถึงสิบแปดใช่ไหมอาจารย์มีรายชื่อไหม
ครับ ใช่ครับสิบห้าถึงสิบแปด
อ่าให้ท่าน
น้องนำโชคฉลามขาวและแก้วสำริดครับ
กี่ตัวครับสามตัว
สามตัวฮะ
นำโชคฉลามขาวแก้วสำริดครับให้ท่านนำควายของท่านมาที่จุดพักคอยเวลานี้ด้วยนะครับสิบห้าถึงสิบแปดนะครับนำโชคฉลามขาวแก้วสำริดนะครับ อ่าจากหนองบัวลำพูบ้างเพชรบุรีบ้างแล้วก็ อะไรเหลือบอกอ
หนองบัวลำพูนอพ
หนองบัวลำพูใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าจากหนองบัวลำพูเพราะนั้นสามตัวนี้นะครับนำโชคฉลามขาวแก้วสำริดถ้าท่านได้ได้ยินเสียงนี้นะครับรบกวนท่านเอาควายของท่านมาที่จุดพักคอยเวลานี้ด้วยนะครับ
ครับในรุ่นนี้มีตัวแทนจากชลบุรีเออเพ